สวัสดีครับวันนี้มีธนบัตร 50 บาทแบบกระดาษ ธนบัตร 50 บาทโพลิเมอร์มานำเสนอให้ชมนะครับ เริ่มจากธนบัตร 50 บาทแบบกระดาษ เป็นธนบัตร 50 บาทแบบ 17 ในสมัยรัชกาลที่ 10 วันที่ออกใช้ธนบัตรนะครับเป็นวันจักรีนะครับ 6 เมษายน พ.ศ. 2561 ธนบัตร 50 บาทแบบกระดาษนะครับ ตรงนี้จะไม่มีช่องใส่นะครับ เป็นกระดาษทึบนะครับ ต่อมานะครับธนบัตร 50 บาทโพลิเมอร์ ตรงนี้นะครับก็จะมีช่องใสสามารถมองทะลุผ่านได้ทั้งสองด้าน ภายในช่องใสก็จะมีตัวเลข 50 อาราบิกเป็นตัวนูนนะครับ เมื่อใช้นิ้วมือลูบสัมผัสก็จะสะดุดมือนะครับ ต่อมานะครับมุมซ้ายด้านล่างนะครับ เป็นตัวเลข 50 ไทยนะครับ ก็เหมือนกับธนบัตร 50 บาทแบบกระดาษนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ เส้นแถบสีนะครับ หยิบธนบัตรขึ้นมานะครับ เอียงไปเอียงมานะครับ เส้นแถบสีนะครับ ก็จะสะท้อนแสงนะครับ เปลี่ยนสีได้นะครับ ต่อมานะครับธนบัตร 50 บาทแบบโพลิเมอร์นะครับ เส้นแถบตรงนี้นะครับ จะไม่สะท้อนแสงนะครับ ตอนนี้ก็นำธนบัตรมาส่องกับหลอดไฟนะครับ สังเกตเส้นแถบสีนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะเห็นเป็นเส้นตรงเดียวกันนะครับ ภายในเส้นแถบสีนะครับก็จะมีตัวเลข 50 อาราบิก ตัวอักษรคำว่าบาท ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวเลข 50 อาราบิกนะครับ ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ BAHT นะครับ อ่านว่าบาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นธนบัตร 50 บาทแบบโพลิเมอร์นะครับ สังเกตภายในเส้นแถบนะครับก็จะมีตัวเลขอาราบิกนะครับ ตัวเลข 50 อาราบิกนะครับ อักษรคำว่าบาท ถัดมานะครับก็จะเป็นรูปดอกไม้ขั้นตรงกลางนะครับ แล้วก็จะมีตัวเลข 50 อาราบิกนะครับ ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ BAHT นะครับ อ่านว่าบาทนะครับ ก็จะสลับกันไปนะครับ เป็นระยะระยะนะครับ ตอนนี้นะครับก็ขยายขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นชัดกว่าเดิมนะครับ ธนบัตร 50 บาทแบบกระดาษนะครับ ตรงนี้นะครับ เหมือนกับธนบัตร 50 บาทแบบโพลิเมอร์นะครับ ด้านบนนะครับเป็นประครุฑผ่านะครับ ก็เหมือนกับธนบัตร 50 บาทแบบกระดาษนะครับ เหมือนกันนะครับ มุมขวาด้านล่างนะครับ เป็นตัวเลข 50 อาราบิก มุมซ้ายด้านล่างนะครับ เป็นตัวเลข 50 ไทยนะครับ ก็เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตร พลิกไปด้านหลังธนบัตรนะครับ ตรงกลางนะครับ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 นะครับ มุมซ้ายด้านบนธนบัตรนะครับเป็นประคุดผ่านะครับ ด้านล่างนะครับตัวเลข50อาราบิกนะครับ มุมซ้ายด้านล่างนะครับเป็นตัวเลข50ไทยนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นภาพเรือสำเภานะครับ ภาพตรงนี้นะครับก็เป็นภาพหอชัชวาลเวียงชัยในพระนครคีรีจังหวัดเพชรบุรีนะครับ นี่ครับธนบัตร50 บาทแบบโพลิเมอร์นะครับพลิกมาด้านหลังนะครับ รายละเอียดที่อยู่ด้านหลังธนบัตร50 บาทแบบโพลิเมอร์นะครับก็จะเหมือนกับธนบัตร50 บาทแบบกระดาษนะครับ ตรงนี้นะครับประคุดผ่านะครับ ด้านล่างนะครับตัวเลข50อาราบิก ด้านล่างนะครับตัวเลข50ไทยนะครับ ตรงนี้ครับเรือสำเภานะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นภาพหอชัชวาลเวียงชัยในพระนครคีรีจังหวัดเพชรบุรีนะครับเหมือนกันนะครับ ธนบัตร50 บาทแบบกระดาษนะครับ เป็นธนบัตรผ่านการใช้นะครับ นี่ครับสังเกตนะครับ อักษรข้อความนะครับ ด้านล่างธนบัตรนะครับ โทษฐานปลอมหรือแปลงธนบัตร คือจำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกอย่างสูง 20 ปี และปรับอย่างสูง 40,000 บาท อันนี้เป็นธนบัตร 50 บาทแบบ 17 รุ่นที่ 1 นะครับ เป็นธนบัตรแบบกระดาษในสมัยรัชกาลที่ 10 นะครับ ส่วนธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตร 50 บาทโพลิเมอร์นะครับ วันที่ออกใช้หมุนเวียนนะครับ 21 พฤศจิกายน พ.ศ. 2568 เป็นธนบัตร แบบพลาสติกโพลิเมอร์นะครับ กันน้ำได้นะครับ มีความทนทานมากกว่าธนบัตรแบบกระดาษนะครับ ไม่ดูดซับความชื้นและสิ่งสกปรกนะครับ สีของธนบัตรนะครับเป็นสีฟ้านะครับ ธนบัตร 50 บาทแบบโพลิเมอร์นะครับ สีจะเข้มกว่าธนบัตรแบบกระดาษนะครับ วันนี้นะครับก็มาเปรียบเทียบให้ชมนะครับ นี่ครับสีนะครับ ธนบัตรแบบพลาสติกโพลิเมอร์นะครับ สีเข้มนะครับ ธนบัตร 50 บาทแบบกระดาษนะครับ สีก็จะอ่อนกว่านะครับ ธนบัตรไทยเริ่มออกใช้พ.ศ. 2445 ธนบัตรรุ่นสุดท้ายในสมัยรัชกาลที่ 9 เป็นธนบัตรแบบ 16 นะครับ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 10 ธนาคารแห่งประเทศไทยได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้จัดพิมพ์ธนบัตรแบบ 17 เพื่อออกใช้หมุนเวียนนะครับในวันที่ 6 เมษายน พ.ศ. 2561 นะครับ ด้านหน้าธนบัตรพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ธนบัตร 50 บาทแบบกระดาษ หมวดอักษรนะครับ 7 กอไก่นะครับ หมายเลขธนบัตรนะครับ0417401นะครับ อันนี้ด้านข้างธนบัตรนะครับหมวดอักษรนะครับ 7A นะครับหมายเลขธนบัตร0417401นะครับ ธนบัตร50 บาทแบบโพลิเมอร์ หมวดอักษรนะครับ0กไก่ หมายเลขธนบัตรนะครับ7052188นะครับ ด้านข้างธนบัตรนะครับ หมวดอักษรนะครับ 0A หมายเลขธนบัตร7052188นะครับ วันนี้นะครับก็มีธนบัตรมานำเสนอให้ชมนะครับ2ฉบับนะครับ เป็นธนบัตร 50 บาทในสมัยรัชกาลที่ 10นะครับเป็นธนบัตรออกใหม่นะครับเป็นพลาสติกโพลิเมอร์นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นธนบัตร 50 บาทแบบกระดาษนะครับ เป็นธนบัตร 50 บาทแบบ 17 ในสมัยรัชกาลที่ 10 นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบกระดาษนะครับเป็น ธนบัตร 50 บาทแบบ 17 รุ่นที่ 1 นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ